สวัสดีครับผมโยเมืองลุงนะครับผมวันนี้ก็มีสาระความรู้ดีมาฝากพี่ๆทุกท่านกันเหมือนเดิมนะครับผมวันนี้ผมนำพระเครื่องมาทั้งหมดสิบรุ่นนะครับผมสิบรุ่นที่ผมนำมาเนี่ยก็จะเป็นพระนะครับผมที่ผมได้ซื้อขายผ่านมือนะครับผมในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมานะครับก็จะมีทั้งพระหลักหมื่นบ้างหลักพันบ้างนะผมก็ตามคอนเซ็ปต์ของร้านเรานะครับผมพระหลักนะครับผมหลายๆหมื่นหลายๆแสนบางท่านอาจจะเคยได้ยินนะผมอาจจะเห็นราคาอยู่บ่อยครั้งนะผมแต่พระประเภทหลักหลายๆพันหรือหลักพันกว่าบาทหรือหลักหมื่นต้นๆบางท่านอาจจะไม่ได้ทราบราคาที่ชัดเจนแน่นอนนะผมว่าอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่กันแน่นะผมเคยแค่ผ่านหูว่าหลายๆพันเคยผ่านหูว่าหมื่นต้นๆนะผมเพราะฉะนั้นนะผมวันนี้เนี่ยผมนำ guideline ราคานะผมที่ผมรับเช่าและซื้อขายเปลี่ยนมือกันอยู่เนี่ยว่าจะมีราคาอยู่ประมาณเท่าไหร่นะผมบางทีนะครับพระที่ท่านมีอยู่ในคอหรืออยู่ในบ้านตอนนี้เนี่ยอาจจะเป็นหนึ่งในสิบของวันนี้ก็ได้นะผมแต่นะผมบอกไว้เลยว่าราคาที่ผมนำเสนอไปเนี่ยเป็นเพียง guideline เบื้องต้นนะผมถ้าเกิดท่านใดเนี่ยอยากทราบว่าพระที่ท่านมีอยู่เนี่ยราคาจริงๆเนี่ยประมาณเท่าไหร่นะผมเพราะราคาพระขึ้นอยู่กับสภาพและความพึงพอใจของผู้ซื้อและผู้ขายเป็นหลักด้วยนะผมก็สามารถส่งภาพมาประเมินราคากับเราได้นะผมแต่ก่อนที่จะส่งภาพมาประเมินราคานะผมเราไปรับชมคลิปกันก่อนดีกว่าครับผมเผื่อวันนี้นะผมอาจจะมีหนึ่งในสิบที่ท่านมีอยู่ก็ได้นะผมวันนี้จะมีพระรุ่นไหนบ้างเดี๋ยวไปรับชมมันได้เลยนะครับ อันดับที่หนึ่งครับผมเหรียญหลวงพ่อชื่นวัดในปราบรุ่นแรกนะครับผมจะสร้างในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด นะครับผมเป็นเนื้อทองแดงรมมันปูนะครับองค์ในคลิปโดยพระรุ่นนี้นี่มีการสร้างกระไหล่เงินแล้วก็มีกระไหล่ทองด้วยนะผมแล้วก็มี สามเค นะครับแต่เนื้อรมมันปูเนี่ยก็ถือเป็นเนื้อที่พื้นฐานนะผมพบเจอได้บ่อยพบเจอได้จริงนะครับยิ่งเดือนที่ผ่านมาเนี่ยผมได้ซื้อมาหลายๆเหรียญเลยนะผมก็ถือเป็นพระที่ยังพอพบเจอได้นะครับราคาที่หาก็ไม่ได้สูงมากนะครับผมเอาเป็นว่านะผมจดจำลักษณะนะครับผมลักษณะด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นหลวงพ่อชื่นนั่งเต็มองค์นะผมมีการระบุชื่อนะครับด้านหลังก็จะมียันพร้อมระบุวัดพศแล้วก็จังหวัดนะครับผม ลักษณะแบบนี้นะครับผมให้จดจำไว้เลยนะครับถ้าเกิดท่านใดมีสภาพสวยๆผมรับเช่าเริ่มต้นให้เหรียญหนึ่ง หนึ่งพัน บาทนะครับ อันดับที่สองครับผมเหรียญหลวงพ่อขาววัดบางใหญ่รุ่นแรกเนื้อทองแดงรมดำนะครับผมจะสร้างในปี สองพันห้าร้อยสิบสาม นะครับหลวงพ่อขาวก็เป็นพระจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับผมเป็นพระที่ค่อนข้างพบเจอได้น้อยนะอ่าเหรียญนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นเหรียญที่หลายๆคนนะผมไม่ค่อยรู้จักและหลายๆคนไม่ค่อยรู้ราคานะครับลักษณะด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นหลวงพ่อขาวนะผมครึ่งองค์นะครับด้านหลังก็จะเป็นลักษณะเป็นพัทธสีมาแบบนี้นะผมพร้อมระบุนะผมงานผูกพัทธสีมารุ่นแรก สองห้าหนึ่งสาม นะผมลักษณะเหรียญก็จะเป็นเหรียญกลมมีหูแบบนี้นะครับเอาเป็นว่านะผมถ้าเกิดท่านใดนะผมมีสภาพสวยๆนะครับผมรับเช่าให้เริ่มต้นเหรียญหนึ่ง สองพัน เป็นถึง สองพันห้าร้อย บาทนะผมแต่ถ้าเกิดว่ายิ่งสวยก็ยิ่งได้ราคานะครับ อันดับที่สามครับผมเหรียญสแตมป์องค์พ่อจตุคามรามเทพปี สองห้าสามศูนย์ นะครับผมเนื้อทองแดงนะครับเมื่อพูดถึงองค์พ่อจตุคามรามเทพเนี่ยก็ขอแวะนิดนึงแล้วกันนะครับผมหลายท่านส่งภาพมาเนี่ย รับเช่าจตุคามหรือเปล่ารับเช่าจตุคามไหมนะครับผมจตุคามยังมีราคาไหมนะครับเอาเป็นว่าคลิปนี้เนี่ยจะมาแนะนำแล้วกันนะครับผมจตุคามรามเทพเนี่ยก็จะมีด้วยกันหลายวัดนะครับผมแต่ปัจจุบันเนี่ยวัดที่มีราคาเล่นหาเนี่ยก็จะเป็นหลักเมืองนครศรีธรรมราชแล้วก็จะเป็นวัดพุทธไทยสวรรค์นะครับผมส่วนวัดอื่นๆอาจจะมีราคาเป็นปลีกย่อยนะครับแต่ปัจจุบันเนี่ยที่มีราคาเล่นหาหลักๆก็จะเป็นหลักเมืองนครศรีกับพุทธไทยสวรรค์นะครับเหมือนในสแตมป์รุ่นนี้เนี่ยออกหลักเมืองนครศรีธรรมราชนะครับผมทำให้มีราคาเล่นหาที่ชัดเจนนะครับผมและมีการขยับราคาสูงขึ้นจากเมื่อก่อนนะครับผมให้จดจำลักษณะนะผมด้านหน้าก็จะเป็น เศียรองค์พ่อจตุคามรามเทพนะผมด้านหลังก็จะมียันพร้อมระบุปีการสร้างนะผมแบบนี้นะครับเอาเป็นว่านะผมเดินท่านใดมีเหรียญรุ่นนี้นะผมสภาพสวยๆผิวไฟแดงๆเต็มๆนะครับผมรับเช่าเริ่มต้นในเหรียญหนึ่ง ห้าพัน ไปถึง หกพัน บาทนะผมแต่ย้ำว่าต้องอยู่ในสภาพผิวไฟเต็มๆนะครับ อันดับที่สี่ครับผมเหรียญปิดตาหลวงปู่แก้วเกสาโรปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า นะผมองค์นี้เป็นเนื้อทองแดงผิวไฟนะครับเหรียญปิดตาหลวงพ่อแก้วเกสาโรเนี่ยเป็นออกวัดทหารไร่นะครับผมหลายท่านเมื่อพูดถึงวัดทหารไร่เนี่ยนึกถึงหลวงปู่ทิมแน่นอนนึกถึงเหรียญปลกนึกถึงเหรียญเสมาแปดรอบเหรียญหนึ่งหลายๆหมื่นเหรียญหนึ่งเป็นแสนนะครับแต่นะผมบางท่านอาจจะไม่ได้รู้จักนะผมว่าหลวงปู่แก้วเกสาโรวัดทหารไร่เนี่ยก็มีราคาเล่นหาเช่นกันนะผมเหมือนเหรียญในคลิปเนี่ยก็เป็นเหรียญปิดตานะผมเหรียญรุ่นนี้ส่วนใหญ่จะแช่น้ำมันงานะครับทำให้เกิดคราบเขียวหรือคราบตะกรันนั่นเองนะผมแบบนี้นะครับถือว่าเป็นเบสิกทั่วไปนะแต่ผิวไฟแดงๆก็มีนะครับพบเจอได้ค่อนข้างน้อยนะสภาพประมาณในคลิปเนี่ยอยู่เรทเหรียญหนึ่งเนี่ยก็ เจ็ดแปดพัน บาทนะผมที่ซื้อขายเปลี่ยนมืออยู่นะครับแต่นะผมถ้าเกิดท่านใดนะผมมีสภาพสวยๆผิวไฟแดงๆเต็มๆนะครับผมรับเช่าให้เริ่มต้นเหรียญหนึ่ง เก้าพัน ไปถึง หนึ่งหมื่น บาทนะครับ อันดับที่ห้าครับผมหลวงปู่ทวดวัดช้างให้เนื้อว่านปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ นะครับผมเป็นพิมพ์กลางนะครับ เมื่อพูดถึงเนื้อว่านวัดช้างให้เนี่ยท่านก็นึกถึงแน่นอนเลยเก้าเจ็ดแน่นอนนะครับผมเก้าเจ็ดองค์หนึ่งเนี่ย บางพิมพ์ก็เป็นแสนบางพิมพ์ก็หลายๆหมื่นนะครับผมบางพิมพ์สวยๆก็เป็นล้านนะครับ แบบนั้นเนี่ยคือพระหลักที่หลายท่านเนี่ยรู้จักแน่นอนและเจอแท้ได้ค่อนข้างยากนะครับผมแต่นะผมสองสี่เนื้อว่านเนี่ยเป็นพระที่พบเจอได้ค่อนข้างเยอะด้วยจำนวนสร้างที่ค่อนข้างเยอะนะครับผมปีการสร้างปีสองสี่เนี่ยยังหลงเหลือพระอยู่ในบ้านหลายๆบ้านแน่นอนนะครับผมเพราะฉะนั้นนะผมสังเกตดีๆนะครับพิมพ์กลางนะผมหน้าหลวงพ่อจะลักษณะเป็นหน้าแหงนนะครับ จดจำลักษณะพิมพ์ทรงนะผมจะเป็นหลวงปู่ทวดนั่งบนฐานบัวนะครับพระรุ่นนี้นะผมจดจำเนื้อให้ดีๆนะครับจดจำพิมพ์ไม่ได้นะครับผมมีเก๊ค่อนข้างเยอะนะครับองค์ในคลิปเนี่ยก็มีคราบปลวกขึ้นบางๆนะผมทำให้ดูง่ายขึ้นไปอีกระดับหนึ่งนะครับเอาเป็นว่านะผมถ้าเกิดท่านใดมีหลวงปู่ทวดสองสี่พิมพ์กลางแบบในคลิปนะครับผมผมรับเช่าเริ่มต้นองค์หนึ่ง สามถึงสี่พัน บาทนะครับ อันดับที่หกครับผมหลวงปู่ทวดวัดช้างให้เนื้อว่านปี สอง พันห้าร้อยยี่สิบสี่ องค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่ครับเมื่อกี้เป็นพิมพ์กลางนะพิมพ์ใหญ่เนี่ยจะนิยมกว่านะครับผมความหายากก็พิมพ์ใหญ่จะหายากกว่าหน่อยนะครับผมจดจำลักษณะให้ดีนะครับจะคล้ายคลึงกันนะแต่พิมพ์ใหญ่ดูหน้านะผมน่าจะใหญ่นะครับ องค์พระจะล่ำนะผมบริเวณฐานบัวจะแตกต่างกันกับพิมพ์กลางนะผมดูเลยนะพระจะดูล่ำๆดูใหญ่กว่านะผมเป็นที่มาของเขาพิมพ์ใหญ่นั่นเองนะครับผม สององค์นี้เนี่ยผมได้เช่ามาพร้อมมาเลยนะผมทั้งพิมพ์กลางและพิมพ์ใหญ่นะครับจะมีลักษณะเห็นไหมครับผมพระบ้านๆเนี่ยจะมีคราบปลวกขึ้นบ้างบางๆนะผมดูง่ายมากๆนะครับพระชุดนี้เนี่ยเอาเป็นว่านะผมถ้าเกิดด้านในมีสองสี่พิมพ์ใหญ่นะผมสภาพสวยๆนะครับ ก็จะมีการแยกมีบอลไม่มีบอลนะแต่เอาเป็นว่าคร่าวๆแล้วกันนะผมรับเช่าสตาร์ทให้เริ่มต้นองค์หนึ่ง หกพัน บาทนะครับ อันดับที่เจ็ดครับผมมาที่ตะกรุดบ้างครับตะกรุดนารายณ์แปลงรูปอาจนองวัดทรายขาวครับองค์นี้เนี่ยเป็นยุคต้นนะครับผมไม่ต่อโค้ดดอกเล็กนะครับอ่าไม่ต่อโค้ดดอกเล็กอะไรนะผม ให้ดูลักษณะนะผมตะกรุดยุคต้นอาจารย์นองเนี่ยจะเป็นการแกะลายประมาณนี้นะครับตะกรุดยุคต้นอาจารย์นองเนี่ยก็ถือเป็นตะกรุดที่หายากนะผมดอกนี้เนี่ยเท้าความนิดนึงแล้วกันนะผมผมได้เช่ามาจากจังหวัดสตูลนะครับเจ้าของเนี่ยเป็น เฮียท่านหนึ่งนะผมรับจากมืออาจารย์นองเลยนะครับคือตอนผมไปซื้อเนี่ยผมก็นั่งดูอยู่สักพักหนึ่งนะผมและเฮียก็บอกว่าเนี่ยเฮียมีรูปด้วยนะที่ไปรับจากมืออาจารย์นองนะผมคือเป็นรูปเฮียคนนี้เนี่ยนั่งข้างกับอาจารย์นองเลยนะครับก็ถือว่าที่มาชัดเจนนะผมลักษณะถูกต้องนะครับผมตามหลักการพิจารณานะครับแบบนี้เนี่ยแท้ดูง่ายเลยนะครับผมดอกนี้ก็มีสภาพใช้นิดนึงนะผมผิวจะลื่นๆหน่อยนะครับแต่ถือว่าอยู่ในสภาพที่ค่อนข้างสวยนะครับผมเพราะฉะนั้นนะผมถ้าเกิดท่านใดมีแบบนี้นะครับตะกรุดนารายณ์แปลงรูปอาจารย์นองยุคต้นนะครับผมแบบนี้นะครับผมรับเช่าเริ่มต้นให้ดอกหนึ่ง หนึ่งหมื่นสองพัน บาทไปจนถึง หนึ่งหมื่นสามพัน บาทนะครับ อันดับที่แปดครับผมพระกริ่งศิริวัฒน์อาจารย์ศรีเงินวัดดอนศาลาปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ นะครับผมพระกริ่งอาจารย์ศรีเงินเนี่ยก็มีด้วยกันหลายรุ่นนะครับ องค์นี้เนี่ยนับว่าเป็นรุ่นสามนะผมคือกริ่งศิริวัฒน์นั่นเองนะครับจดจำลักษณะนะผมจะเป็นพระพุทธนะผมนั่งบนฐานบัวนะครับแบบนี้นะผมจดจำลักษณะให้ดีนะครับอ่าด้านหน้านะครับผมแบบนี้เลยนะดูให้ดีนะครับผมไม่มีการระบุชื่อใดๆเลยนะแต่ด้านใต้นะผมจะมีการ ระบุนะผมต่อโค้ดตัวเลข number แต่ละองค์ไว้นะผมตรงนี้คือจุดช่วยพิจารณาได้นะผมเพราะฉะนั้นนะผมจดจำไม่ดีนะครับแบบนี้นะผมถ้าเกิดท่านใดมีผมรับเช่าสตาร์ทให้เริ่มต้นองค์หนึ่ง สองพัน ไปจนถึง สองพันห้าร้อย บาทนะครับ อันดับที่เก้าครับผมเหรียญหลวงพ่อหมุนวัดเขาแดงตะวันออกรุ่นแรกพิมพ์แขนโตครับผมจะสร้างในปี สองพันห้าร้อยสิบหก นะครับเหรียญรุ่นแรกพิมพ์แขนโตเนี่ยลักษณะเนี่ยก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อหมุนพิมพ์หลังสายฝนนะครับแต่นะครับผมมีแต่นะครับดูลักษณะนะครับผมตรงแขนหลวงพ่อเนี่ยจะมีลักษณะเป็นเนื้อเกินขึ้นมานะผมตรงนี้นะครับเกิดจากบล็อกชำรุดนะผมในตอนนั้นนะครับทำให้มีเนื้อเกินขึ้นมานะผมแต่ปัจจุบันเนี่ยบล็อกนี้ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากนะครับเนื่องจากบล็อกนี้เนี่ยเกไม่สามารถทำได้และพบเจอได้น้อยมากๆนะผมยิ่งสวยๆยิ่งไม่ค่อยเจอเลยนะครับ เอาเป็นว่านะผมจดจำลักษณะให้ดีนะครับจุดพิจารณาในการดูแท้เนี่ยเหมือนกับเหรียญบล็อกหลังสายฝนทุกอย่างเลยแค่มีนะเกินขึ้นมาบริเวณแขนนะครับผมเพราะฉะนั้นนะครับผมถ้าเกิดท่านใดมีสภาพสวยๆนะครับกระไหลทองเต็มๆนะครับผมผมรับเช่าเริ่มต้นเหรียญหนึ่ง สองหมื่น บาทนะครับ อันดับที่สิบครับผมเหรียญหลวงพ่อเอียดดำวัดในเขียวรุ่นสองเนื้อทองแดงครับผมจะสร้างในปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด นะครับผมเหรียญหลวงพ่อเอียดดำเนี่ยก็ถือว่าเป็นเหรียญยอดนิยมนะผมของนครศรีธรรมราชเนี่ยหากจะเป็นรุ่นแรกเนี่ยก็ต้องว่าเหรียญหนึ่งหลายๆหมื่นถ้าเกิดแชมป์ๆก็ต้องว่าเป็นแสนนะครับแต่รุ่นสองเนี่ยก็ถือว่าเป็นพระที่ถือว่ายอดนิยมเช่นกันราคา drop ลงมาหน่อยนะผมถ้าเกิดว่าสภาพทั่วไปเหมือนในคลิปแบบนี้เนี่ยองค์หนึ่งก็หลายๆพันนะผมแต่หากแชมป์แดงๆเนี่ยก็ต้องว่ากันหลักหมื่นเช่นกันนะผมเอาเป็นว่านะผมจดจำลักษณะนะครับด้านหน้าก็จะเป็นหลวงพ่อเอียดดำนะผมครึ่งโอมพร้อมระบุชื่อนะผมด้านหลังก็จะเป็นยันลักษณะแบบนี้ไม่ระบุชื่อใดๆนะครับผมเพราะฉะนั้นนะผมหลักการพิจารณานะครับเหรียญรุ่นนี้เนี่ยดูความคมชัดเป็นหลักนะผม อ่าพระนะครับผมจะต้องคมมีเส้นเสี้ยนเยอะๆนะครับสำหรับเหรียญรุ่นสองนะครับถ้าเกิดด้านใดนะผมมีสภาพผิวไฟแดงๆเต็มๆทั้งเหรียญเลยนะครับผมรับเช่าเริ่มต้นเหรียญหนึ่ง แปดพัน ไปจนถึง หนึ่งหมื่น บาทนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับ สิบ อันดับวันนี้ที่ผมนำให้ทุกท่านได้ชมกันนะผมก็จะมีทั้งพระใต้นะผมมีหลวงปู่ทวดบ้างแล้วก็มีพระภาคกลางยอดนิยมทั่วไปเข้ามาแซมแซมบ้างนะผมถือว่าเป็นสาระความรู้เป็นองค์ความรู้ให้ทุกท่านได้ทราบกันนะผมเผื่อถ้าเกิดท่านใดนะครับมีอยู่นะผมแต่ไม่ทราบว่ามีราคาและไม่ทราบว่าราคาที่ขายจริงๆอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะผมราคาที่ผมนำเสนอไปเนี่ยก็เป็น guideline เบื้องต้นนะผมแต่ก็ถือว่าเป็นราคามาตรฐานที่ซื้อขายกันจริงๆนะผมถ้าเกิดท่านใดนะผมมีพระเครื่องนะครับอยากทราบราคาว่าพระที่เรามีอยู่ราคาจะขายได้จริงประมาณเท่าไหร่นะผมก็สามารถส่งภาพมาชมได้ทาง ไอ ดี ไลน์ แอท หนึ่งสี่สาม ที ดี เอ็ม เอ็น นะครับผมยินดีประเมินราคาให้ฟรีทุกองค์นะครับผมและถ้าเกิดท่านใดนะผมอยากได้พระแท้ราคาแบ่งปันนะครับผมที่ผมได้เช่ามาผ่านการสแกนจากผมมาแล้วเนี่ยได้เป็นพระแท้ผิวเดิมนะครับผมก็ฝากติดตามเพจ Facebook โยเมืองลุง FC นะผมจะไลฟ์สดแบ่งปันพระแท้ทุกวันพฤหัสเวลาหนึ่งทุ่มตรงนะผมเจอสัปดาห์ละหนึ่งครั้งนะผมแล้วเรามาเจอกันในไลฟ์แฟนเพจนะผมวันนี้โยเมืองลุงขออนุญาตลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ